นางสาวทวินันท์คงคราน รองผู้อำนวยการใหญ่ด้านการสื่อสารและภาพลักษณ์องค์กร สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก พร้อมด้วยพันเอกทรงวิทย์วงศ์พระถาง ผู้อำนวยการฝ่ายโครงข่ายโทรทัศน์ และคณะผู้บริหารได้ร่วมแสดงความยินดี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน หรือ NT ในวาระครบรอบ 3 ปีการก่อตั้ง ในวันอาทิตย์ที่ 7 มกราคม 2567 ในโอกาสนี้นะคะ ททบ. 5 ก็ยังได้มอบเงินเข้ามูลนิธิบูรณะชนบทแห่งประเทศไทย เพื่ออนุรักษ์เต่าทะเลที่อยู่ในสภาวะใกล้สูญพันธุ์ นอกจากนี้ทุนทรัพย์จากการบริจาคก็จะนำไปสมทบทุน ส่งมอบให้แก่องค์กรการกุศล หรือองค์กรที่ดำเนินงานด้านสาธารณประโยชน์ต่างๆ ทั้งนี้บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 7 มกราคม 2564 จากการควบรวมกิจการระหว่างบริษัท กสท.โทรคมนาคมจำกัดมหาชน หรือ CAT และบริษัท TOT จำกัดมหาชนค่ะ